คือเขาไม่เชื่อว่าเด็กสองคนเป็นลูกเขา
ฮะ
เขาไม่เชื่อ เพราะอะไรเปล่าเพราะมันหลุดมาอยู่คำหนึ่งตอนที่หยก4
ใช่
ขวบเนี่ยเขามากับเมียใหม่เขาเอามารับลูกเราไปกินข้าวแล้วหยกก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรหยกก็บอกว่าแม่แม่ต้องภูมิใจนะเนี่ยป้าเขาบอกว่าหนูอ่ะเป็นลูกแม่คนเดียวนะเพราะว่าป้าน่ะ ป้าเป็นหมัน ที่บ้านจะเป็นคนที่ไม่หวานอ่ะแต่ว่าเราคือโคตรรักกันเลยเขาก็จะพูดตลอดเวลาเลยคือเขาไม่มีพ่อแต่
อืม
อ่า
บอกเลยว่าหนูมีแม่คนเดียวเกินคุ้มอยู่แล้วคือแม่เป็นทั้งพ่อและเป็นทั้งแม่เขา
อืม
เออเราเข้มแข็ง
แล้วเคยเจอคุณพ่อไหม
เจอค่ะตอนเด็กๆตอนนี้ไม่เจอกัน10 ปีแล้วค่ะ
อ๋อไม่เจอกันแล้วคือ
หนูเพิ่งเจอเขาเมื่อไม่กี่เดือนมานี้เองค่ะหนูเจอเขาแต่เขาไม่ได้เจอหนูหนูขับรถผ่านหน้าร้าน
อืม
อ๋อ
อืม
แล้วเคยได้ไปเจออาม่าไหม
อาม่าเพิ่งเสียค่ะ
หุยพูดเรื่องนี้จะร้องไห้อาม่าเสียเขาไม่บอกหนู หนูโกรธมากหนูโทรไปป้าทำไมป้าใจร้ายขนาดนี้เนี่ยหนูร้องไห้ป้าบอกว่าหนูโตแล้วนะหนูก็เลยเอาเถอะไม่รู้จะคุยอะไรละ
ลูกคนบ้าอะไรบอกว่าป้าไม่เจอกันเลยอ่ะคิดถึงหนูมั้งไหม
อ๋อ
โตแล้วนะโตแล้วนะเราอ่ะป้ารู้ไหมว่าหนูจบป.โทแล้วนะ
อ่า
ก็กระดาษใบหนึ่ง
อ่า
อืม
พอลูกมาพูดให้ฟังปุ๊บเรารู้เลยว่าคือเขาไม่เชื่อว่าเด็กสองคนเป็นลูกเขา
ฮะ
เขาไม่เชื่อ เพราะอะไรเปล่าเพราะมันหลุดมาอยู่คำหนึ่งตอนที่หยก4
ใช่
ขวบเนี่ยเขามากับเมียใหม่เขาเอามารับลูกเราไปกินข้าวแล้วหยกก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรหยกก็บอกว่าแม่แม่ต้องภูมิใจนะเนี่ยป้าเขาบอกว่าหนูอ่ะเป็นลูกแม่คนเดียวนะเพราะว่าป้าน่ะ ป้าเป็นหมันแต่ว่าเด็กมันพูดไม่ถูกป้าเป็นนี่แล้วก็ป้าเป็นมะเร็งนะป้ามีลูกไม่ได้หนูเป็นลูกแม่นะเนี่ยคนเดียวแม่ผมต้องภูมิใจรักหนู
มะเร็ง
อืม
มากๆส้มก็เคยพูดบอกว่า เพิ่งจะนึกได้เหมือนกันว่าชั่วโมงนั้นนอนอยู่กับหมา
คือหนูมีความทรงจำกับอาม่าค่อนข้างเยอะเพราะหนูเป็นหลานคนแรกในตระกูลคนจีนนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เหมือนอาม่าเขาก็รักเขาเลี้ยงมา
ค่ะ
แล้วหนูก็เลยงงว่าแล้วอาม่าก็ป่วยไปอะไรเงี้ย
เป็นอัลไซเมอร์
ยัง เพิ่งคุยกับแม่ไม่กี่อาทิตย์ก่อนที่จะโทรไปคุยกับป๊าเลยค่ะว่าอาม่าเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วแม่ก็บอกว่าน่าจะไปแล้วหนูบอกว่าอะไรถ้าอาม่าไปแล้วป๊าไม่บอกเนี่ยมันก็เกินไปแล้วนะอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งหนูก็โทรไปหาป๊าป๊าเป็นไงบ้างฝันถึงอาม่าอาม่าไปแล้วตั้งแต่กรกฎา หนู
อืม
แล้วนี่เดือนอะไรอะ
ก็อ้าว ทำไมใจร้ายจังป๊าไม่บอกอะไรเลยอะไรเงี้ยใช่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตอนที่อาม่าเป็นอัลไซเมอร์เชื่อไหมจำใครไม่ได้จำหยกได้คนเดียว
อ๋อ
ใช
อืมเขาจะมีความบางทรงจำบางส่วนที่หาย
่
ใช
ไป
่
แล้วเขาก็จะเก็บความทรงจำที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาไว้อะ
เรียกหยก หยกเป็นหลานคนแรกในบ้าน
ฮะ
เพราะฉะนั้นหนูไม่ต้องอะไรหรอก
ใช่
เออ
หนูขอให้รู้เลยว่าอาม่าจำได้นะหนูคือคนพิเศษสำหรับอาม่า
ใช่ใช่
ถูก
จริง
ถ้าวันนี้อะ อยากจะพูดกับแม่ อยากพูดว่าอะไร
ช่างมันเรื่องเก่าๆเพราะว่าหนูรู้สึกขอบคุณแม่คำหนึ่งเพราะล่าสุดที่เพิ่งคุยกับแม่เนี่ยแล้วว่า
ค่ะ
ป๊าไม่บอกเลยว่าอาม่าอะไรเงี้ยแล้วก็มันมาบวกกับก่อนหน้านี้มีเรื่องที่หนูจบป.โทด้วยโทรไปบอกเขาว่ามาหาหนูหน่อยได้ไหมอะไรเขาบอกว่าเขาจะพยายาม
ค่ะ ฮะ ฮะ ฮะ
ใช่ผ่านมาปีนึงแหละความพยายามยัง
เขายัง ไม่ได้เลย
ไม่สำเร็จผลคือหนูไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรแล้วแต่เหมือน ไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนหมดอะ
อ่ะถ้าตอนนี้อยากจะคุยกับป๊านี่อยากพูดว่าอะไร
ตรวจ DNA กันไหมคะ
ส้มยังคุยกับลูกแล้วเอาไหมแบบเสียเวลาหน่อยไปเลยไปหาเขาขอเล็บ
ไปตรวจ
ไปตรวจอันนี้ใครรู้จักนะขอเถอะนะจะได้ความกระจ่างถ้าวันหนึ่งตรวจมาไม่ใช่ลูกคุณคุณไม่บาปเลยคุณรู้สึกสบายใจเลยทางเราก็จะรู้สึกสบายใจโอเคขอโทษด้วยนะคะที่เราไปเล้าหรือนะเราไปเล้าหรือขอโทษด้วยแต่ถ้าตรวจมาปุ๊บเนี่ยรู้เป็นลูกคุณทีนี้แล้วแต่คุณนะ
ส้มเชื่อฉันนะไม่ต้องไปพิสูจน์อะไรหรอกเพราะ
เข้าใจไหม
แม่ไม่เป็นไรเพราะว่าแม่สวยแม่รวยมากตอนนี้มีลูกสวยและรวยอีกคนหนึ่ง
ทุกอย่างเรารู้ เออ
มันเลิศขนาดนี้มันจะไปหาทำไม
ใช่เรารู้ทุกอย่างอยู่แก่ใจไง
คือตอนนี้อะ